คุณผู้ชมครับสโมสรเมืองทองของเราจะลงสนามโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดแรกประจำฤดูกาล 2023-2024 ในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนี้นะฮะเราจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับรับมือการไปเยือนของทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็แข่งขันกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนั่นเองต้องบอกว่าการเจอสโมสรเชียงรายเนี่ยถือว่าเป็นงานยากของสโมสรเมืองทองเลยนะฮะหลังจากที่เราได้เจอกันหลายต่อหลายรอบในปีหลังๆที่ผ่านมาแล้วกินกันยากมากๆเลยล่ะครับและทีมเมืองทองเองก็มักจะเสียเหลี่ยมให้กับทีมเชียงรายเป็นประจำนะฮะซึ่งจากที่แอดได้คุยกับทางสตาฟโค้ชทีมงานนักเตะหลายต่อหลายคนบอกว่าการเจอเชียงรายเป็นหนึ่งในสโมสรที่เล่นด้วยยากมากๆทีมหนึ่งเลยล่ะครับเพราะว่าสโมสรเชียงรายเองนั้นมีเกมรับที่ค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยค่อนข้างที่จะสูงนะฮะและที่สำคัญนอกจากจะเล่นเกมรับดีแล้วนั้นยังเปลี่ยนการเปลี่ยนสวิตช์แบบฉับพลันในการเล่นฟุตบอล direct ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพอีกด้วยนอกจากนั้นยังมี option เสริมในเรื่องของลูกตั้งเตะลูก set piece นะฮะและเมื่อได้สกอร์ที่เป็นใจนะครับเชียงรายจะแพ็คแน่นก็จะทำให้ทีมที่มาเจอกับทีมเชียงรายเนี่ยอึดอัดงุดงิดเล่นฟุตบอลไม่ได้ตามสิ่งที่ตัวเองถนัดนะฮะซึ่งวันอาทิตย์นี้ทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครจำได้สถิติเมื่อปีที่แล้วเมืองทองชนะรวดมา8นัดแต่ก็มาเสียสถิติให้กับทีมเชียงรายนี่แหละครับเหมือนว่าทางเชียงรายเองก็จะทำการบ้านแล้วก็รู้โจทย์ในการรับมือสโมสรเมืองทองภายใต้การทำทีมของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เป็นอย่างดีนั่นเองแหละครับก็เป็นการบ้านของโค้ชมาริโอนะฮะที่เปิดฤดูกาลมาต้องเตรียมแท็กติกให้ดีรวมไปถึงนักเตะกิเลนผยองก็ต้องมีสมาธิให้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะฮะจากคอนเทนต์เนี้ยที่แอดลงช้าเนี่ยเพราะแอดไปนั่งดูฟุตบอลไทยลีกมา2คู่นะฮะ <laughs> ท่าเรือเองก็ไปสะดุดกับนครปฐมนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกับ BG ปทุมก็ไปสะดุดกับทีมโปลิเทโรด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วเกมไทยลีกนัดแรกมันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่าแต่ละสโมสรก็จะไม่ได้เห็นแท็กติกซึ่งกันและกันว่าแต่ละทีมเล่นแบบไหนนะครับก็เหมือนมาวัดดวงกันในเกมแรกที่เจอกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วโค้ชมาริโอเองก็ต้องมาปรับแท็กติกระหว่างเกมการแข่งขันเมื่อเจอกันเล่นของทีมเชียงรายนั่นเองล่ะครับ อย่างที่แอดโพสต์คอนเทนต์ไปว่าโค้ชมาริโอเชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองนะฮะหลังจากที่ช่วง pre-season ช่วงเตรียมทีมเนี่ยนักเตะทั้งทีมนะครับทำงานกันอย่างหนักในเรื่องของการฝึกซ้อมรวมไปถึงระเบียบวินัยจะเห็นได้ว่าเมืองทองฝึกซ้อมเช้าเย็นเลยนะครับน้องๆทุกคนก็พยายามเข้าใจระบบแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นสตาร์ทซีซั่นใหม่อย่างที่ทราบกันว่าเราไม่ได้ใส่นักเตะต่างชาติครบโควต้านะฮะและเราก็ไม่มีนักเตะซูเปอร์สตาร์ในการลงสนามมากมายเหมือนทีมคนอื่นเขาแล้วก็ยังมีนักเตะที่ดันขึ้นมาจากเยาวชนซึ่งอาจจะได้รับโอกาสในการลงสนามในวันอาทิตย์นี้อีกหลายต่อหลายคนเลยละครับไม่มีประสบการณ์ในฟุตบอลไทยลีกมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับของสโมสรเมืองทองจึงเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆที่จะช่วยให้นักเตะกิเลนผยองมีความอบอุ่นเหมือนเขา ตื่นเช้ามาแล้วเขาเล่นอยู่หลังบ้านตัวเองนะฮะเขาจะได้เล่นในสไตล์ที่ตัวเองถนัดในสไตล์ที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เตรียมมานะฮะเพื่อให้เราออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ในการคว้า3คะแนนให้ได้นะครับเพราะหลังจากนี้ก็จะเป็นเกมที่หนักกว่าการเจอเชียงรายซะอีกนะฮะแต่ตอนนี้ก็ต้องโฟกัสเกมต่อเกมก่อนแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วกองเชียร์เมืองทองก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแอดก็อยากให้แฟนคลับสโมสรกิเลนผยองถ้าเกิดใครว่างวันอาทิตย์นี้เรียนเชิญมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาเช็คความพร้อมของเหล่าขุนพลกิเลนผยองกันอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะวิลเลียมพอฟนะครับที่อาจจะเดินทางมาช้ากว่าคนอื่นแต่แอดการันตีเลยนะฮะว่าคนนี้ต่อให้มาช้าเขาก็ดูแลสภาพร่างกายของตัวเองดีมากๆและที่สำคัญในเกมอุ่นเครื่องล่าสุดกับคัสตอมยูไนเต็ดเนี่ยวิลเลียมพอปก็สามารถทำแฮตทริกได้ในเกมแรกที่เจ้าตัวลงสนามแบบ full time ในเกมอุ่นเครื่องกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวตามติดความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราได้ในวันพรุ่งนี้อ้อก่อนจะทิ้งท้ายจากลากันไปฝากประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับพรุ่งนี้พี่บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานะครับจะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเพื่อค้าแข่งกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ใครสะดวกเรียนเชิญไปให้กำลังใจไปส่งพี่บุ๊กกันได้นะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะพี่บุ๊กจะเดินทางไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณสักช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ประมาณนี้นี่แหละก่อนที่จะเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบินแล้วก็จะเข้าไปทำ document เอกสารภายในเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทุกคนไปให้กำลังใจพี่บุ๊กนะครับเพราะส่วนตัวของแอดเองอยากให้การเดินทางไปครั้งนี้ของพี่บุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานี่ไปยาวๆนะฮะไม่อยากให้ไป6เดือนไม่อยากให้ไป1ปีแล้วกลับมาอยากให้เขาไปอยู่ที่นู่นยาวๆเหมือนที่เราเคยส่งพี่เจชนาธิปสงกระสินไปอยู่ที่เจลีกแบบยาวๆนั่นเองนะฮะก็ไปส่งไปให้กำลังใจพี่บุ๊กกันด้วยนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้นะครับ